ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ เป็นโอกาสดีที่คริสตชนชาวไทยร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับคริสตชนทั่วโลกในการสวดสายประคำภายใต้โครงการเดือนสายประคำโลก ตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ ซึ่งได้ตั้งเป้าหมายการสวดสายประคำในปีนี้จำนวน หนึ่ง ล้านสาย วัตถุประสงค์ทั้ง ห้า ประการได้แก่ หนึ่ง เพื่อสิทธิของเด็กทารกในครรภ์มารดาที่จะเกิด สอง เพื่อขอให้ทุกคนร่วมกันเอาใจใส่ดูแลสภาพแวดล้อมของโลก ซึ่งเป็นบ้านของมนุษย์ทุกคน สาม เพื่อส่งเสริมความเชื่อ ความรัก ความเข้าใจ และความสัมพันธ์อันดีระหว่างสมาชิกในครอบครัว สี่ เพื่อส่งเสริมกระแสเรียกการเป็นพระสงฆ์และนักบวช ห้า เพื่อการประชุมซีนอดประสบผลสำเร็จตามพระประสงค์ของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส และสร้างความเป็นหนึ่งเดียวกันในพระศาสนาจักร สำหรับผู้ที่เข้าร่วมการสวดสายประคำในโครงการนี้ กรุณาแจ้งจำนวนการสวดสายประคำของแต่ละบุคคล กลุ่มหรือองค์กร ได้ที่คุณพ่อเจ้าอาวาสของแต่ละวัด หรือคณะกรรมการอาสาสมัครรักสายประคำ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คณะกรรมการอาสาสมัครรักสายประคำและแผนกสื่อมวลชนคาทอลิกอัครสังฆมณฑลกรุงเทพ